เอางี้ก็ใครมาใครมาทำไมชอบมา
Nope.
อย่าทำน้องเฮ้ยโอ้เออมามาสิมามานี่ถีบเลยเก็บปุ้งเลยเมื่อกี้น้องน้องร้ายกาจมากมาค่ะมาทำอะไรอ่ะไปเลยนี่ไปน้องจัดการน้องจัดการลูกเอาน้องไม่จัดการน้องไม่เห็นแล้วลูก <laughs> น้องไม่เห็นเหรอน้อง
ไม่มีหรอกไม่มีเลย
โอ้นั่นแหละเก่งมากน้อง
จื้อเหม่งมีอะไรจื้อเหม่งมีอะไร
เอออยู่ไหนล่ะแต่โอ้ไม่ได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 ้อันนั้นอันนั้นเลเวลเยอะไปเรายังเล่นไม่ได้นะคะเรายังตีเขาไม่ได้โอ้ยเราหาอะไรเลเวลใกล้เคียงกับเรา
Okay.
เบอร์รี่เก็บเยอะๆเบอร์รี่ต้องใช้เยอะ อันนั้นอะไร ว่ายน้ำไปเหรอ เดือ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  อีนั่นแหละ โอ้อะไรเนี่ย ไข่โอ้เรามีไข่ด้วย ไข่ตัวอะไรสร้างตู้ฟัก ทำไข่การไข่ฟักไข่ ฟักไข่ผาด โอ้นั่นไง เดี๋ยวเราต้องสั่งให้ ให้โจมตีก่อน โอ้ ว้า น้องน้องได้ไหมได้ไหมคะ ได้เย้ได้ด้วย ได้ได้ได้ มาเร็ว เอา น้องเอาชีคะ เอาชีคะลูก อ๋อ ว้ายน้องน่าสงสารนะ แต่เราขอโทษนะเราต้องทำ <laughs> ไปไหนแล้ว โอ้ตรงนู้นอะไรไปดูไปดูไปดูกันค่ะ เฮ้ยอะไรสีขาวๆ โอ้อะไรเต็มเลย ว้าว น้องน่ารักจัง โอ้ยน้องมันช้างตัวน้อยๆ โอ้ย <laughs> น้องเป็นช้างตัวน้อยๆเออ เออ เออน้องเป็นช้างตัวน้อยๆเอ้ยกดผิด <laughs> กดผิดตัวขอโทษตัวกดผิด อิฟ โอ้ที่ไหนเนี่ย เลเวลเพิ่มขึ้นว้า เรายิงได้ไหม เฮ้ย อู้แรงแท้ โอ้ยตาย ตายเลย โอ้ยน้อง อะไรนะตัวอะไรอ่ะ ชิปมัง คืออะไรตัวชิปมังเหรอ โอ้ยน้อง จับจับจับก่อน โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ อือ เมื่อกี้มีนก ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยไม่ไปไกลจัง นี่หามุม เบอร์รี่ย่าง อะไรคือซิเล็ต เออ มันสูงนี่ว่ะลืม อ๋อ โอ้ย โอ้ย ได้ไหมอ่ะได้ไหมได้ไหมโอ้ยไม่ได้อีก ได้ไหม ได้ไหมอ่ะได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้ย โอ้ยน้องตายเลย โอ้ย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง